ความฝันที่ไม่หยุดยั้งของ Elon Musk ก็คือ เขาต้องการให้ผู้คนทั่วโลกสามารถสัมผัสและซื้อรถยนต์ อี วี ของพวกเขาในราคาที่สมเหตุสมผล แต่มีฟีเจอร์อันทันสมัยสุดๆ ให้เกินราคา เมื่อรวมจุดแข็งแล้วที่คู่แข่งทำไม่ได้ บวกกับราคาจำหน่ายที่บอกไว้เลยว่าเป็นมิตรใช้ได้ ก็ทำให้ชื่อเสียงแบรนด์ Tesla ไต่ลำดับขึ้นมาเป็นแบรนด์ยานยนต์เพื่อเปลี่ยนโลกอย่างเดิมๆอย่างแท้จริง ดังนั้นรถยนต์ไฮไลท์สำหรับ Tesla ในวันนี้ คงจะเป็นตัวที่ทำยอดขายได้อย่างดีมาก และทำชื่อเสียงอย่างมากก็คือโมเดล สาม และ Y ที่เป็นรถได้รับการยอมรับอย่างทั่วโลก และเป็นจุดพีคหนึ่งที่ทำให้ Tesla Goes Global ได้อย่างดีงาม แต่เชื่อหรือไม่ว่าอีกไม่นาน Tesla จะเข้ามาเปลี่ยนโลกอย่างจริงจัง ชนิดที่ว่าค่ายรถ อี วี หลายราย น่าจะได้รับผลกระทบแน่ๆล่ะ Tesla ส่งสัญญาณมาแล้วว่าโรงงานกิกะเชียงไฮ้มีแผน มี plan ขยายกำลังการผลิตเพื่อผลิตรถไฟฟ้าราคา สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือว่า แปดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น โดย plan การผลิตนี้อยู่ที่ไตรมาส สี่ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ในเบื้องต้นจะมีคำสั่งซื้อแบตเตอรี่จากค่าย ซี เอ ที แอล ร่วมเข้าด้วย Elon Musk เคยพูดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาว่า โครงการผลิตรถ อี วี ราคา แปดแสน บาทมีความคืบหน้าไปมาก แต่ก็ดูเหมือนว่ารถที่สามารถส่งมอบได้จริงนั้น อาจจะลากยาวไปถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ได้ ถึงเวลานั้นถือว่าใช้ได้เลย ไม่นานมากเท่าไหร่นัก ในปัจจุบัน Tesla กำลังเผชิญปัญหาการถล่มราคาจากรถ อี วี จีนอย่างหนัก จนดูเหมือนว่า Tesla เองอยากจะออกจากสงครามราคาเต็มทนเหมือนกัน ในตอนนี้เนี่ย Tesla เน้นการเปิดตัวกระบะ Cybertruck อย่างหนักหน่วงน่าดูเลย และคาดว่าน่าจะประสบความสำเร็จในอเมริกาอย่างสูงมาก ถ้าถามว่าแต้มต่อของรถยนต์ Tesla ในวันนี้ ก็นับว่ามีหลายอย่างเช่นกันที่เหนือกว่ารถจีน ก็คือสิทธิบัตรด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ของตัวรถที่เกี่ยวข้องกับระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ดูเหมือนว่าค่ายรถจีนยังไม่มีใครกล้าทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเท่ากับ Tesla ได้เลย เทคนิคกระบวนการผลิตบางอย่างที่ค่ายรถจีนอาจจำเป็นที่จะต้องตามและต้องตามให้ทันด้วย เพราะเอาแค่ว่าตอนนี้จีนมีแต้มต่อกว่า Tesla ตรงที่ต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า แต่ว่าเทคโนโลยีการผลิตอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องเร่ง speed สักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ Tesla ยังเหนือกว่าค่ายรถจีนทุกค่ายไม่ใช่แค่ บี วาย ดี เท่านั้นก็คือ ความน่าเชื่อถือในผลิตภัณฑ์ Tesla เองมีการพัฒนามีความน่าเชื่อถือสูงขึ้นมาก จนเรียกว่าเป็นรถ อี วี ที่มีปัญหาน้อยในลำดับต้นๆของตลาด คือก็จริงอยู่นะครับที่แต่ก่อน Tesla เคยสร้างรถ อี วี แล้วมีปัญหาจุกจิกมาแล้ว แต่ด้วยความที่ Tesla ไม่ได้ออกจำนวนโมเดลถี่จัดเหมือนกับค่ายรถจีน แต่ว่ามีการพัฒนาสินค้าที่ดีอยู่แล้วให้ล้ำหน้าและดียิ่งขึ้นไปอีก โดยปัจจุบันนี้เขาก็จะเน้น Tesla Model สาม และ Y ที่ถือว่าเป็น global model ที่ได้รับการยอมรับจากดัชนีการวัดคุณภาพยานยนต์ในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรป รวมถึงคะแนนความน่าเชื่อถือรถ Tesla ก็ยังดีมากในจีนเหมือนกัน ส่วน บี วาย ดี ประสบความสำเร็จอย่างมากในการรุกตลาดไทยและละตินอเมริกา แต่ถ้ามองในภาพรวมระดับโลก ก็นับว่า บี วาย ดี ยังต้องตามหลัง Tesla ช้าหลายก้าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะของแบรนด์ระดับโลกที่ยังไงเสีย Tesla ก็ยังมีปรัชญาในการสร้างรถที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังสร้างสรรค์มากกว่า และที่สำคัญพวกเขายังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวด้านระยะยาว ผ่านดัชนีวัดคุณภาพอย่างเป็นหลักเป็นแหล่ง จากประเทศที่เจริญแล้วในยุโรปและอเมริกา ซึ่งของแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยครับว่ารถ บี วาย ดี มีความน่าเชื่อถือ Reliability Rating สูงมาก ที่เราเอ่ยแค่ชื่อ บี วาย ดี ก็เพราะว่าสถานะของ บี วาย ดี เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับ global brand มากกว่าแบรนด์จีนอื่นอยู่มากอยู่ครับ เราจึงมองว่า Tesla เนี่ยก็ยังมีความได้เปรียบกว่า บี วาย ดี แน่ๆล่ะ ถ้าหาก Tesla จะลุยตลาดรถ อี วี Mass ราคา แปดแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาทต้น ก็แน่นอนว่าน่าจะได้เปรียบกว่า บี วาย ดี ด้วยบุญบารมีที่ทำมาอย่างยาวนานครับ แต่ยังมีจุดหนึ่งที่ Tesla อาจจะตกม้าตายในบางประเทศ เช่นประเทศไทยหรือว่าบางประเทศคือ ยังไม่มีนโยบายการขยาย On-Site Service ให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศ ลูกค้าบางประเทศยังคงคุ้นชินกับระบบการเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการอย่างสบายอกสบายใจ แล้วก็ Tesla เนี่ยถ้าอยากจะแก้ปัญหานี้ก็คือจำเป็นที่จะต้องลงทุนในเรื่องของเออตัวศูนย์ Service Center ประจำภูมิภาค เช่น ภาคเหนือกลางใต้ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นต้นอย่างนี้ มันน่าจะแก้ไขปัญหาความมั่นใจให้แก่ลูกค้าได้ครับ ในขณะที่รถจีนนั้นยังเน้นโมเดลทำธุรกิจสไตล์ดั้งเดิมก็คือ จะต้องมีโชว์รูมและศูนย์บริการให้เป็นหลักเป็นแหล่ง ซึ่งตรงนี้นี่แหละมันยังมัดใจลูกค้าชาวไทยส่วนใหญ่อยู่ดีแหละครับ หรือจะว่าไปเนี่ยลูกค้าบางประเทศก็ยังโอเคกับระบบ store แบบนี้เช่นกัน ก็เรียกว่าถ้า Tesla ลงตลาดรถ แปดแสน บาท และกล้าปิดจุดอ่อน อาจจะไม่ต้องปิดจุดอ่อนอย่างดีเยี่ยมมากๆก็ได้ ก็คิดว่าน่าจะทำให้รถจีนเนี่ยบางค่ายในไทยอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บี วาย ดี และค่ายรถจีนค่ายอื่นเนี่ยอาจจะมีไม้เด็ดในการปกป้องส่วนแบ่งการตลาดตัวเองอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจุดเด่นของพ่อค้าจีนก็คือเออการค้าขายที่เก่งฉกาจมากๆ สามารถทายใจลูกค้าและสามารถสร้างจิตวิทยาให้แก่ลูกค้าประทับใจเป็นอย่างดี ก็เรียกว่าศึกรถ อี วี ระหว่างอเมริกันและจีนเนี่ยยังต้องห้ำหั่นกันอีกยาวไกลเลยครับผม
Dangerous times don't fly too.
High. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.